ลุงทอมทำอะไรอ่ะ ให้ต้นข้าวช่วยบอกครับ นั่นแน่ผู้ช่วยมาแล้วผู้ช่วยมาแล้วครับผู้ช่วยมาแล้วครับ นี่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  ให้ช่วยอะไรไหมครับ ให้ช่วยอะไรไหมครับ
มากวน
<laughs> ช่วยอยู่เฉยๆ <laughs> ช่วยอยู่เฉยๆช่วยอย่ามายุ่งได้ไหม ไหน นี่อยากให้หมาซอยปะครับ ดินของใช่ปะ เป็นหมาโตสะอาดครับ บุสนเอ้า ไงดีลูก ช่วยเป็นไหมเนี่ย ช่วยไม่เป็นไปละ กระถางต้นไม้มันคือแปลกๆว่ะ คือว่าซ้ำเก่าว่ะ ร้านบุหรี่นี่คือแปลกๆว่ะ คือบ่เหมือนเก่า มีกินผู้ใดบ่วะ นะ <laughs> แกล้งมัน เช็คอินก่อนเช็คอินก่อนนี่ เหี่ยวโซซะเลย ขนหางบางหมด สำรวจก่อนครับ
ไปเอาดินมาไป
เอาดินใส่วะ
พุ่นดินพุ่นไป
ไหนดินอยู่ใส่
ดิน นี่
เอ้ามองนี่กระดินไหม เป็นยังวะ เอามือมาหยุ่มดินดำๆนี่ไหม ฮะ เป็นมึนๆเนาะต้นข้าวทำไมหนูเป็นมึนๆเพลีย
บ่สวงวะ
ยังไม่ได้หลับ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้หลับ
บ่สวงบ่ บ่สวงบ่ บ่สวงติ
ไปไปไปหลับไปไม่ต้องเกรงใจลูกไป เดี๋ยวลุงทอมจัดการเอง ดูมอง ไปดีกว่าเว้ย ไปนอนดีกว่า เปิดน้ำให้แม่อ้าว บ่สวยแล้วเด้อ ไปไปข้าวไปนอนไป ง่วงก็ไปนอน เอา
ต้นไม้หนูนู่นเหมือนเดิมอ่ะ ต้นไม้หนูนู่นเหมือนเดิมอ่ะ
มองมอง มอง ช่วย จะช่วย เดี๋ยวหน้าตัวเองก็เปื้อนหรอกลูก เป็นน้ำลายย้อยใส่ลุงทอมอีก
อืม